พรหมญาณ by ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนพฤศจิกายนราศีสิงห์มาดูไพ่ราศีสิงห์กันเลยค่ะ
ค่ะ
พระแม่โพสพค่ะ กามเทพ พระอภัยมณีกับนางผีเสื้อสมุทร
พระนางสุพรรณมัจฉา
ทัตรส ขุนแผนกับนางพิมพ์ พระอาสุรินลาหู หนุมานกับนางเบญจกาย พระขันธกุมาร พญาสุครีพ ความไม่เที่ยง พระเพลิง เรื่องการเงินและการงาน เรื่องการเงินเนี่ยนะคะ การเงินเนี่ยคุณจะมีการจับจ่ายใช้สอยคล่องมือดี ระมัดระวังค่ะ เหมือนเงินจะหมดไปซื้อของให้ถูกอกถูกใจคนในครอบครัวไปท่องเที่ยวเดินทางนะคะ ในระยะสั้นๆ ในช่วงนี้จะมีคนใกล้ชิดคุณเนี่ยเข้ามาขอร้องร้องขอขอความช่วยเหลือเร่งด่วนแบบฉับพลันนะช่วยฉันหน่อยแบบออกแนวเร่งจี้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 ว่าช่วยฉันหน่อยนะ ส่วนตัวคุณแล้วเนี่ยคุณใจเย็นๆวางใจให้นิ่งก่อนนะดูเอกสารด้วยความชัดเจน อย่าไปฟังคำที่เขาเร่งเร่งเร่งว่าคุณช่วยเหลือนี่ในอนาคตเนี่ยมันก็จะทบกับบ้านช่องของคุณเองนะคะการงานค่ะเด่นนะคะเกี่ยวกับงานทางด้านเอกสารในการมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้ายสถานที่ทำงานตำแหน่งมันจะอยู่ไกลจากบ้านของตนเองนะคะแบบฉับพลันทันด่วนไม่ได้ทันตั้งตัว ตัวคุณเองเนี่ยจะเป็นคนที่ทำงานเก่งทำงานละเอียดโดยเฉพาะงานทางด้านเอกสารจุกจิกเอา paper อะไรก็ตามคุณจะเป็นคนละเอียดเป็นอย่างมากเบื่ออึดอัดนะคะกับงานเร่งงานด่วนงานทางด้านเอกสารที่มาเร่งงานด่วนนะจะมาจบที่คุณจะต้องเป็นผู้แก้ไขตลอดเลย งานไวและสำเร็จนะรู้สึกเบื่ออึดอัดนะคะเบื่อหน่ายบุคลากรนะคะการบริหารจัดการบริวารบริวารบางท่านเนี่ยเวลาเขาทำงานเหมือนต่อหน้าเขาก็จะทำงานให้คุณรู้สึกว่าดีมากนะคะแต่ลับหลังเขาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะอันนี้มันก็ต้องทำใจนะคะโชคลาภจะได้รับจากการงานที่คุณทำการดูแลจิตใจของตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันขณะแค่นี้คุณจะได้โชคลาภเลยที่เด่นและเป็นมงคลของคุณเนี่ยก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดนะคะสามสองหนึ่งห้าแล้วคุณความรักค่ะคนโสดท่านใดที่มีคนเข้ามาพูดคุยคำหวานนะเจ้าชู้พูดเพราะมากเขาหวังเพียงอย่างเดียวคือการได้นอนกับคุณมันเป็นความรักที่ฉับฉวยมากเลยมาแล้วไปนะคะไม่ได้ความรักที่เขาจริงจังคุณหากว่าคุณไปคิดจริงจังแล้วเนี่ยนะคะกับความรักครั้งนี้ตัวคุณเองจะทุกข์ทรมานโอ้โหมันเป็นรักที่ทรมานมากในเมื่อทราบอยู่แล้วว่ามันจะเป็นรักฉับฉวยก็ไม่ต้องจริงจังหรือไม่ต้องสานสัมพันธ์เลยนะคนที่มีคู่อยู่แล้วเองนะจะรู้สึกอึดอัดพูดทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอึดอัดใจกับการพูดจาอารมณ์ที่เวลาอยู่ด้วยกันมันสวิงมากเลยเอาแน่เอานอนไม่ได้เลยเดี๋ยวปี๊ดเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เบื่อจัง แล้วก็ในใจคุณจะรู้สึกว่า เอ๊ะ แฟนคุณเนี่ยมีลับอะไรบางอย่างที่มันบังซ่อนเร้นแล้วไม่บอกคุณ ก็จะเกิดความแคลงใจสงสัย เมื่อถึงเวลาวาระที่มันเหมาะสมแล้ว เออ มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ลองปรับคนรักของเรามันจะได้ไปด้วยกันได้ มันจะได้ไม่ทุกข์ใจกันนะ สุขภาพค่ะ ในช่วงนี้คุณก็ต้องเอาเอาใจใส่ดูแลในเรื่องอาหารการกินนะคะ เพราะว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกลำไส้ ระบบการย่อยอาหารนะคะ โรคกระเพาะท้องอืดท้องเฟ้อ การทานอาหารไม่ตรงเวลาให้เกิดเป็นโรคอย่างอื่นได้นะคะ ยังไงควบคุมเรื่องอาหารการกินดีๆค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องกันนะคะ คุ้มครองคนดีหากว่ามีสิ่งร้ายเกิดมา มันก็จะไม่ร้ายมาก